พอถึงเวลาที่เราทำงานจริงๆ เรากลับไม่มีโฟกัส ไม่มีสมาธิ เทคนิคบริหารเวลา มันทำให้เราเกิด deep work สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Giggle is Happy นะคะ ก็วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมารู้จักเทคนิคบริหารเวลาที่กิ๊กใช้อยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้าง work นะคะ วันนี้ก็เลยจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเทคนิคอันนั้นก็คือ POMODORO technique นั่นเองนะคะทุกคนเป็นเรื่องของการจับเวลา 25 นาทีมา ใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆพูดแล้วกันเนาะว่าเรื่องราวมันเป็นไปยังไง คือกิ๊กอะรู้สึกว่า ใช่เราอะเริ่มมีการจัดการตารางชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจน มีแผนการทำงาน มีนู่นนี่นั่นเอ่ยอะไรที่จะช่วยให้เรารู้สึกแบบฉันรู้แล้วว่าฉันจะต้องทำอะไรนะวันเนี้ย1 2 3 4แต่ทุกคนเคยเป็นไหมว่าแบบพอถึงเวลาที่เรานั่งลงที่โต๊ะทำงานจริงๆแล้วอะเรากลับไม่มีโฟกัสไม่มีสมาธิในงานที่เราทำมีการวอกแวก มีการเช็ค notification บ้าง มีการแบบเผลอไปไถโซเชียลมีเดียบ้าง กลับกลายเป็นว่าผ่านไป3ชั่วโมง4ชั่วโมงมันกลับไม่ค่อยเกิดผลงานหรือผลลัพธ์อะไรอะทุกคน เพราะว่าแบบเดี๋ยวก็วอกแวกไปตรงนั้น เดี๋ยวก็วอกแวกไปตรงนี้ เดี๋ยวก็หันไปทำอันนู้น เดี๋ยวก็หันไปทำอันนี้ หรือมีคนเดินเข้ามาทัก เอ้ยช่วยอันนู้นอันนี้หน่อย แล้วก็ออกไปทำให้เขาอะไรเงี้ย กลายเป็นแบบ เวลาที่มันควรจะเป็นของเราหรือเราควรจะทำงานให้เสร็จอะมันกลับไม่เสร็จ เพราะว่ามันมีความวอกแวกเกิดขึ้นมากมาย ยิ่งโดยเฉพาะโลกสมัยนี้ที่แบบโซเชียลมีเดียคือมีเป็นพันล้านสิ่งอย่าง เพราะฉะนั้นมันง่ายมากที่เราจะแบบหลุดโฟกัสหลุดสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน กิ๊กก็เลยพยายามที่จะหาวิธีว่าแบบทำยังไงมันถึงจะมีวิธีที่จะทำให้เราอะมีสมาธิมีโฟกัสกับงานที่ทำขนาดกิ๊กฝึกสมาธิกิ๊กนั่งสมาธิแล้วนะกิ๊กยังหลุดบ่อยเลยทุกคน มันยากจริงๆสมัยเนี้ยกิ๊กก็ไปเจอกับเทคนิคอันนี้แหละ POMODORO technique นะคะทุกคนเป็นเทคนิคในการจัดการเวลาในการทำงานให้แบบมี productivity สูงสุด เป็นเทคนิคของใครสักคนหนึ่งนี่แหละฟรานซิสโกเลยอะไร <laughs> กิ๊กจำชื่อเขาไม่ได้นะคะทุกคน มันมีคนที่อยู่ในประเทศไทยอ่ะเอาคอร์สของเขาอ่ะเข้ามาสอนเหมือนได้ license มา กิ๊กก็ไปเรียนกับเขานะคะ จริงๆมันมีอะไรมากกว่าการจับเวลาทำงาน 25 นาทีแล้วก็พัก 5 นาทีนะทุกคนมันมีเรื่องของการวางเป้าหมายนู่นนี่นั่น แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะกิ๊กไม่ได้ใช้ทั้งหมดขนาดนั้นหรอก กิ๊กก็จะมาแชร์ในสิ่งที่กิ๊กใช้จริง อย่างที่กิ๊กเกริ่นไปว่ากิ๊กรู้สึกว่าไม่มีสมาธิเลยเวลาจะเริ่มทำงาน กิ๊กก็เลยเอาเทคนิคเนี้ยมาใช้วิธีการก็คืออันดับแรกนะคะเราจะมีการจับเวลา เวลาจะทำงานใช่ไหมหมุนเลย 25 นาที ปุ๊บ มันก็จะดังกิ๊ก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 อย่างเงี้ย แล้วพอครบ 25 นาทีใช่ไหม ก็จะมีการพัก 5 นาที หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการที่มันดังแก๊ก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 เงี้ย มันจะทำให้เราเสียสมาธิในการทำงานหรือเปล่า ตอนแรกๆกิ๊กก็รู้สึกหงุดหงิดนิดนึง กิ๊กต้องเอาใส่กล่องไว้แล้วปิดฝาไว้อีกทีเพื่อให้เสียงไอ้แก๊ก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 เนี่ยมันเบาลงหน่อย แต่พอทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าอ่ะหลังๆกลายเป็นถ้าไม่มีนาฬิกาอันเนี้ยไม่มีเสียงแก๊กแก๊กอันเนี้ย กิ๊กจะแบบไม่ค่อยมีสมาธิทำงานเลยทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะ จริงๆทุกคนไม่ต้องเป็นนาฬิกามะเขือเทศแบบดั้งเดิมแบบนี้ก็ได้นะ แต่กิ๊กรู้สึกว่ามัน work เพราะว่าเนี่ยพอครบมันก็จะดัง กิ๊กรู้สึกว่าทำแบบเนี้ยมัน work กว่า เพราะว่าถ้าเป็นมือถืออะจริงๆมันมีนะแอปพลิเคชัน Pomodoro เอยใดที่จะช่วยเราในการทำงานให้ productive อะแต่กิ๊กรู้สึกว่าถ้าเราใช้มือถืออะ notification เวลามันเด้งมันก็เด้งในมือถืออยู่ดี ถ้าสมมุติเราจะเหลือบมาดูเวลา เราก็อาจจะมีการเห็น notification หรือโอเค ถ้าสมมติใครที่จิตแข็งหน่อยอาจจะมีการปิดโซเชียลมีเดียทั้งหมดก็ได้เหมือนกัน แต่กิ๊กรู้สึกว่ากลับมาใช้อะไรที่มันแบบดั้งเดิมอะดีที่สุด เหมือนเราอยากตื่นให้เช้าเราตั้งใช้นาฬิกาปลุกคนส่วนมากก็จะแนะนำแบบอนาล็อกใช่ไหมทุกคนอีนาฬิกา จับเวลานี่ก็เหมือนกันกิ๊กรู้สึกว่ากลับมาใช้อะไรที่มันดั้งเดิม basic ที่สุดอะดีที่สุดแล้ว อันดับแรกกิ๊กต้องบอกก่อนนะว่า วิธีเนี้ยจะยิ่ง work มากขึ้นถ้าเกิดเราทำ to do list ร่วมด้วย ก็คือเราจะต้องมีการวางแผนงานก่อนว่า สมมติวันนี้เรามีงาน 10 อย่าง งานไหนที่สำคัญที่สุด match กับเป้าหมายในชีวิตตอนนี้เรามากที่สุด หยิบ 3 หรือ 4 งานนั้นน่ะขึ้นมาทำก่อน แล้วก็ใช้ POMODORO technique ช่วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเราจะใช้ POMODORO กับงานเล็กงานน้อยทุกอะไรอย่างเงี้ยกิ๊กก็มองว่าสุดท้ายแล้ววันนั้นมันก็จะไม่เกิดงานที่เกิดประโยชน์สูงสุดอยู่ดี ทุกคนนึกออกปะเหมือนหนังสือเรื่องกินกบตัวนั้นซะเออคือให้กินกบตัวที่ใหญ่ที่สุดก่อน เราต้องเอา POMODORO มาใช้กับกบตัวที่ใหญ่ที่สุดก่อน แล้วหลังจากนั้นงานเล็กงานน้อยจิปาถะสำหรับกิ๊กกิ๊กมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้ POMODORO technique ละเอางานที่แบบใหญ่ๆสำคัญสำคัญต้องใช้สมาธิต้องใช้โฟกัสอะมาทำ POMODORO ไอนาฬิกาเนี้ยกิ๊กมีทุกที่นะ <laughs> ที่บ้านหนึ่งอันที่โต๊ะทำงานหนึ่งอัน เวลากิ๊กหมุนอี POMODORO บนโต๊ะทำงานอะแล้วมันดังแก๊ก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 อย่างเงี้ยลูกน้องรอบๆจะรู้เลยว่า เวลานี้ห้ามยุ่งกับกิ๊ก เพราะกิ๊กใช้สมาธิโฟกัสกับอะไรบางอย่างอยู่ จะต้องรอให้มันมีเสียงนาฬิกาดังก่อน หรือไม่มีเสียงแก๊ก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 อะถึงจะเข้ามาคุยงานกับกิ๊กได้ คือเดี๋ยวนี้รู้กันแบบเลเวลนั้นเลย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรานั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน แล้วเราเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาคุยกับเราก็ได้อะนั่นแหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราวอกแวกทุกคนนึกออกไหมเพราะฉะนั้นกิ๊กจะ บอกลูกน้องทุกคนเลยว่า ตอนนี้พี่กำลังโฟกัสอยู่อย่าเพิ่งมาคุยกับพี่25 นาที แล้วเดี๋ยว 5 นาทีที่พักค่อยมาคุยกันโซเชียลมีเดียทั้งหมดปิด notification วางคว่ำไว้ก่อนปิดเสียงอะไรเงี้ยกิ๊กจะไม่รับสายโทรศัพท์เลยเป็น 25 นาทีที่ฉันจะทำงาน แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าการที่กิ๊กตั้งมั่นว่าเออฉันจะใช้ อี POMODORO technique เนี่ยทำงาน 25 นาที มันทำให้เราเกิด deep work deep work คือสภาวะดำดิ่งในการทำงาน ซึ่งสมัยเนี้ยการจะหา deep work ได้อะมันยากมากนะ ทุกคนเคยเป็นไหมที่แบบว่านั่งทำงานอยู่แล้วแม่แม่บอกว่ามากินข้าวก่อน แล้วเราจะบอกว่าแม่อย่าพึ่ง เดี๋ยวก่อนช่วงนี้กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะแม่อะไรเงี้ยนั่นแหละคือสภาวะที่เรากำลังเกิด deep work ในการทำงานเหมือนหัวกำลังแล่นน่ะจะเป็นสภาวะที่เราไม่วอกแวกง่ายละเพราะว่ามันเริ่มเข้าสู่ภาวะ deep work แล้วอะไรเงี้ยทุกคนกิ๊กก็จะบอกว่ามัน work มากค่ะสมควรเอา POMODORO มาใช้แต่คนที่แบบว่ามีสมาธิอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ POMODORO technique ก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะทุกคนมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะแต่ว่ากิ๊กรู้สึกว่ามันเหมาะกับกิ๊กกิ๊กก็เลยเอามาแชร์แล้วก็ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเรา ทำงาน25นาทีพัก5นาทีอ่ะให้เราพักแบบพักเลยนะพักจากงานเลยนะกิ๊กไม่อยากให้เล่นโซเชียลมีเดียเท่าไหร่ถ้าเป็นไปได้ออกไปเดินยืดเส้นยืดสายชมนกชมไม้มองนั่นมองนี่อะไรเงี้ยให้เกิดสภาวะแบบหัวมันโล่งมันเคลียร์จากงานที่เราทำทุกคนเชื่อไหมว่าไอ้5นาทีที่เราพักอะสมองมันจัดระเบียบไอ้งาน20นาทีที่เราทำอยู่นะถ้าเราทำแบบตาแตกเลย3ชั่วโมงติดอะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าทำ25พัก5 25พัก5 25พัก5เพราะว่าไอ้ช่วง5นาทีที่เราพักอะ สมองมันมีการจัดระเบียบงานที่ทำไอ้25นาทีที่ผ่านมา ถามว่าทำไมต้องเป็น25นาทีและ5นาทีอันนี้กิ๊กก็ไม่ทราบเหมือนกันเขามีการวิจัยมาแล้วอ่ะทุกคนว่าเวลาเนี้ยแหละมัน work เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดหาเหตุผลอะไรมากนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราทำ25นาทีพัก5นาทีครบ4ครั้งอ่ะครั้งที่4ให้เราพักใหญ่พักยาวกิ๊กไม่แน่ใจว่าพักยาวกี่ครั้งพักยาวกี่นาทีแต่ของกิ๊กกับกิ๊กพักจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีก็เท่ากับว่าเราทำงานประมาณ2ชั่วโมงอะพักเบรกใหญ่ให้ตัวเองอะสักประมาณ20นาทีครึ่งชั่วโมงเราอาจจะแบบมาไถโซเชียลมีเดียได้ลุกไปเข้าห้องน้ำยืดเส้นยืดสายให้มีการขยับตัวอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็นั่นแหละเป็นหนึ่งเทคนิคในการ ทำงานที่ work มากๆแล้วก็เพิ่ม productivity มากๆนะคะที่แบบกิ๊กอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันเพราะว่าแบบกิ๊กใช้แล้วมันค่อนข้าง work ทุกคนแล้วในความเป็นจริงถ้าเราได้เริ่มทำ POMODORO แล้วอะชีวิตเราใน1วันอะไม่จำเป็นต้องทำถึง3หรือ4 POMODORO เลยนะอย่างกิ๊กเงี้ยกิ๊กทำ2 POMODORO อะคือพอละไอ้2 POMODORO ของกิ๊กมีอยู่ใน Habit Tracker ด้วยนะว่า <laughs> วันนี้คุณต้องทำ2 POMODORO เป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะแบบขีดค่าออกอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเดี๋ยวไว้มาพูดใน part ถัดไปแต่จะบอกว่า POMODORO technique work มากจริงๆทุกคนถ้าสมมติว่าใครอยากเรียนลึกซึ้งกว่านี้เขาก็เหมือนมีคลาสสอนอยู่นะเพราะว่ากิ๊กเคยเรียนนะคะอันนี้ซื้อใน Shopee ได้นะคะทุกคนกิ๊ก pre มาจากจีน55 บาท <laughs> เป็นหนึ่งใน item ที่ซื้อแล้วคุ้มที่สุดในชีวิตคุ้มกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมหลายใบที่ซื้อมา มันดีจริงๆทุกคนโอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานแล้วก็สามารถเพิ่ม productivity ได้นะคะบ๊ายบาย